ห่างหายร้านนี้ไปประมาณน่าจะเกือบ10 ปี กลับมาครั้งนี้
เพื่อมากินสเต็กจานพิเศษจานนี้ ใครไม่อยากพลาดเมนูอาหารสไตล์อิตาเลียน เมนูแปลกๆที่หากินยากในจังหวัดปราจีน แนะนำให้แวะร้านนี้เลย
beef tartare อันนี้สั่งไซส์เล็ก 100 กรัม ต้องถามเขาก่อนนะว่ามีไหมในวันนี้ โชคดีมากที่มี เนื้อเขาดีจริงๆ ชอบความผักดองอ่ะ อันนี้คือหน้าซาลามี่แล้วมีมะกอกดอง แป้งเขาอร่อยมาก แล้วก็ตัวแฮมตัวเนี้ยอร่อย ทาโก้เนื้อ เมนูเนี้ยเมนูแปลกๆที่เป็นแบบพวก wrap พวกอะไรเงี้ยที่นี่มีหมดนะเบอริโต้ก็มีเป็น wrap คนที่ชอบกินแป้งกรอบๆอ่ะให้มาสั่งที่นี่ มีแบบ3ชิ้นไซส์เล็ก3ชิ้นไซส์ใหญ่ก็1ชิ้นอันนี้จานพระเอก เรามาร้านนี้เพื่อการกินสเต็กจานนี้ เลือกเป็นมันเยอะที่สุดคือ ribeye ดูซิยังความอร่อยยังเหมือนเดิมไหม อร่อยเหมือนเดิมกลิ่นย่างดีมาก แล้วเนื้อมีให้เลือกโคตรเยอะ มีราคาบอกชัดเจนอยากได้ย่างแบบไหนบอกเขาได้เลย น่ากินนี่มีไวน์ด้วยเราคนชอบไวน์น่าจะดี ชอบสเต็กชอบพิซซ่า แต่สเต็กเขาดีจริงนะ คัดมาแล้วอะเป็นแบบพรีเมียม แล้วเขาพยายามแบบคัดเกรดเนื้อด้วย ถ้าใครชอบกินสเต็กมาได้เลย ไม่ผิดหวัง ฟิน คนกินไวน์บอกว่าฟินมาก ที่เขาบอกว่าจันทร์กับพุธคนจะเยอะ แต่ถ้าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์คนจะน้อยหน่อย แนะนำให้จอง เพราะว่าพี่เขาทำเองทุกจาน ถ้าไม่จองก็จะรอนานนิด แล้วโต๊ะมีจำนวนจำกัด เพราะมีลูกค้าประจำเป็นพวกต่างชาติ อิ่มเอม สรุปราคา สเต็ก 850 ทาโก้ 100 พิซซ่า 360 beef tartare ไซส์เล็ก 390 ไวน์แก้วละ 190 เท่านั้น ก็โค้ก 30 บาท 1,920 บาท ฟิน โคตรคุ้ม ดี ดีจริง เติมเต็มมาก รู้ละ เหนื่อยล้าแล้วหายเลย สเต็กตาฝรั่งโคตรฟิน 2 ใบเทามีทอน ซื้อความสุขได้ โคตรดี
สเต็กดีราคาดีอารมณ์ก็ดีมากี่รอบก็อร่อยเหมือนเดิม ตาฝรั่งสเต็ก 304